อ่ามือนั้นที่มาโค้งสุดท้ายผมบอกว่า นี่เด้อมันเคยออกสามตัวตรงเร่งดีๆเร่งดีๆ
อืม
ครับ แล้วบัดนี้ ในส่วนของที่สรุปโค้งสุดท้ายนั่น คือใบนี้ นี่ ใบนี้เลย
อืม
สวัสดีครับผมเซนเฮียวครับ
ครับอันนี้
สวัสดีค่ะ
เอดมิน FC ทุกท่านนะ
อืม
มากวนย่ามเทียง
อืม
บายแล้วเหรอวะ
บายแล้ว
มาแล้ว
ยามเพิ่นกินข้าวเฮามากวนเพิ่น
เป็นไงพองวดวันหนึ่งคือจังคักแท้หกสอง
หกสองจัง
เลขออกมาหกสองล่างเอาสั่นผมว่าบุ้ยเอาคักคักคักแล้วพอเสียนเหี้ยวได้แขนแขน
เนี่ยก็บ้องกว่าใหม่อะ
บนกับเขาแม่นบ่
ครับ
แม่นบนกับเขาล่างกับเขา
บนก็มีคือกันสามศูนย์แต่ว่าบ่ได้วงเนาะ
บ่ได้ว่องเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าก็เลยบ่
ครับ ครับก็เลยบ่วงนะครับ ให้ว่าสามศูนย์นี่ อยู่ในชุดใหญ่อยู่ แต่ว่า เอาหันไอ้กลับกลับหัวจังหน่อยของพ่อ
ตัวมันจังคักคือตัวนี้แหละ
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
ตัวคำนวณนี่โอ้แต่มันเป็นสูตรบนมันไปออกล่างงวดนี่มันก็บ่แน่นอนนี่หยังก็ได้ สูตรคำนวณนี่ก็
โอ้ยเอานี่คือ นี่คือข้อมูลงวดที่แล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
มานี่ อ่าใช่ละหกสองนี่วงอยู่ แต่ว่าไปออกล่างนะครับสามศูนย์นี่บ่ได้วงนะครับสามศูนย์นี่มาบน ให้ว่ากะในส่วนของบนก็ยังเข้าตรงๆเหมือนเดิม
อืม
นะครับสำหรับชุดเด่นประจำวันนะครับ ชุดเด่นประจำวันนะครับ อันนี้ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเข้าขัดออกมา อ่า มันจะไม่มีสามศูนย์นะครับ แต่ว่าอยู่ชุดใหญ่มีทั้งบนและล่างครับ
แม่นแม่น
ผมตรงๆทั้งบนและล่างนะครับบานี่เบิ้งตัวนี้ครับเจ็ดหกสองมือนั่นได้คุยกันอยู่
ว่าสิใส่สามตัวมันบ่ใส่
ครับมือนั้นได้คุยกันอยู่
เจ็ดหกสองเนี่ยบ่คิดว่า
เออบ่ทันละ
เลขงาม
อ่ามืออ่ามือนั้นที่มาโค้งสุดท้ายผมบอกว่า นี่เด้อมันเคยออกสามตัวตรงเร่งดีๆเร่งดีๆ
อืม
ครับ แล้วบัดนี้ ในส่วนของที่สรุปโค้งสุดท้ายนั่น คือใบนี้ นี่ ใบนี้เลย
อืม
นะครับ
นี่แหล้วตัวมักแห้ง
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวมักแห้ง
แต่ว่า เลขวิ่งเม็ดเดียวนี่หกครับ
อ่า
พอเซียนเฮียว แต่ว่ามาล่างเนาะเบื้องหลักสิบครับ มีหนึ่งมีศูนย์มีหกหกไปล่างศูนย์มาบน แต่ว่ามาหลักหน่วย ให้ว่าสามตัวนี่มาสองตัวว่าต่อไป
อืม
นะครับสามตัวมาสองตัวนี่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อนั้นคุยกันพอจำได้บ่ที่ว่าไปงานศพมา
แม่น
เลขฝาโล่งออกเล่า
เออ
บัดนี้อายุ
หก หก
หกหกหกเป็นบ่
แม่น
หกหกถ้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นหกสองก็ได้มื้อนั้นที่คุยกันเห็นบ่
แม่นแม่นก็เว้ากันเยอะกับ
ครับ
เพราะว่ามันหกหกมันก็สองตัวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ บาทนี้แหงสูตรนี้ก็มาหกสองคือกันบาทนี้ <laughs> ผมก็ว่าป้าสันดอก
สิบ่ปาจักเทื่อดอกสองสูตรนี่จะบ่ปาจักเทื่อเพราะว่าอีหยังว่ามันเคยเข้าตลอด
ครับ ครับ
ส่วนมากมันจะเข้าบ่ล่างกับบนมันสิสลับกันอยู่นี่แหละ
ครับ แต่ว่าหกงวดที่ผ่านมานี่เด่นคักเพราะฉะนั้นก็เลยฟันเลยหกนะครับเนาะเมา
นี่เด้ประเด็นนึงเลยนะเบิ่ง
ครับ
สุดยอดของหกสูตรนี้ก็ติดหก
ครับ
โอ้นี่สูตรนี้ติดหก
อืมเอาบานี้ ชุดนี้ของงวดวันที่สามสิบเอ็ดนี่เดี๋ยวพอเป็นไดสูตรคำนวณ อ่าตัวที่เป็นใบนี้ใบนี้
ตัว
อันนี้เป็นข้อมูลเก่าเนาะเข่านี่เนาะหกสอง
ที่คำนวณ งานสูตรใหม่นี่ห้างงามอ้อนงวดนี้ห้างงามเลขนี่สูตรบนสอง
ตรงนี้ได้เก้าศูนย์สองบาทนี่มองที่มันออกนี่แมันบ่
แมน แมน
งวดนี้มาเก้าศูนย์สอง
มาเก้าศูนย์สองสองอาจจะยัง <laughs> ที่เอาศูนย์มาใส่ก็ยังไม่รู้
มาเก้าศูนย์สองเนาะตัวนี้เนาะเก้าศูนย์สองผมจำได้งวดที่มันออกตรงนี้มันออกอ่า
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกสามตัวแตกหันพองวดหลังมามันมาออกอยู่นี่
งาน
นะครับ
หลังมา
พอสามตัวแตกอยู่นี่ปุ๊บ
มันที่สลับกันนี้
แล้วมาออกนี่สองตัวนะครับ เบิ้งว่าจากหกสองนี่ ถ้ายับไปทั้งนั้น อ่ามันยับมานี่สิเป็นจังไรเร่งเบิ้งดีๆเด้อเก้าศูนย์เจ็ดนี่
เก้าศูนย์เจ็ดงวดนี้ก็น่าสนอยู่
ครับ
ผมว่า เพราะว่ามันดังซะเหลือเกินงวดที่ผ่านมา
นะครับ อืมอ๋อแต่ว่าลักร้อยเก้าคือกันตัวนี้
งานมันก็ลงตัวเนี่ยเอาเนี่ยก็บวกบวกทำไมเนี่ย
อืม ครับ
เอาเนี่ยเนี่ยบวกลงไปเนี่ยบวกลงไปเนี่ยเจ็ดบวกสามมันก็ได้ศูนย์แม่นบ่ล่ะห้าห้าบวกนั่นมันก็ได้เจ็ด
ครับ ครับ เอาวันนี้พ่ออันโตสูตรคำนวณนี่ ตัวไหนเด่นที่สุดงวดนี้
เด่นที่สุดนี่ก็มีสองเนี่ย
เลขสองมันบ่
แมนเนี่ยติดสอง
ให้ว่าสองเด่น
สองเด่นงวดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนเอาเบิกมานี้งวดไม่สองเด่นตี
สองเด่นโกโม
เดี๋ยวเขียนเขียนลงก่อนว่าได้เขียนเลขสองสองเด่นที่สุด นี่ เอาชุดนี้เลยพ่อนี่ครับ เอาตัวนี้เลย เอ๊ะมันเป็นยังไงก่อนนะมันคือ อันนี้แถวกล้องสองตัวจับไปยับไปยับมาอยู่
ล้ามันได้อยู่ดอก อืม
เดี๋ยวครับแป๊บหนึงจัดกล่องจักหน่อย เอาให้ว่าสองเด่นที่สุดในส่วนสูตรคำนวณเนาะ
แม่น
ส่วนสูตรคำนวณนี่ที่คำนวณทั้งหมดทั้งมวลนี่สองเด่นที่สุด
สองมันสิมาสามสุด
ครับ
หนึ่งแล้วก็สองสาม
ครับ
อืมสองมันจะมาสามสามสุด
ครับ
ตัวนี้สิบสองศูนย์ก็เป็นสิบสองเนี่ย
มันมันคูณกันเมื่อไรเขาก็เลยจับอยู่ที่สิบสอง
แมน
ครับ
มันก็ต้องคูณกันบ่ได้มันก็
ครับ
นี่มันมันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
นี่สิบสองห้าเป็นหกสิบแม่นบ่
ครับ แมนครับ
นี่มันจะลงตัวลักษณะนี้
ครับ
ตัวตัวนี้คือกัน
ครับ
สิบสองศูนย์เป็นสิบสอง
อืม
บหนึ่งกับมาอ๋อบหนึ่งกับสองมา
ครับโบหนึ่งกับสองมา
แน่นอน
นะครับ เพราะว่าตัวคูณมัน
เผลอๆมันสิมา มันสิมาพร้อมกันน่ะเห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่มันมาทั้งสองว่าแต่มันแยกกัน
ครับ
ผู้หนึ่งขึ้นบน
ครับ
ผู้หนึ่งลงไป
ครับ
เนี่ยสูตรนี่แน่นอนนี่เด้
ครับ
จิบ่พลาดแทบค
ครับ
ู่งวดเลยนะ
โดยปกติถ้าคูณกับตัวอื่น มันก็จะได้ตัวเลขออกมา แต่ว่าตัวนี้ ถ้าคูณกับศูนย์มันคูณบ่ได้ก็เลยจับเป็นเลขหนึ่งสองนั่นแหละตัวที่เอามาคูณ
เออ แมน แมนจะเป็นหนึ่งสอง
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
ว่าแต่มันต้องมาเด้
ครับ
หนึ่งสอง
เลขเด่นของพอเซนเฮลงวดนี้นะครับ ถ้าเด่นตามเลขชุดใหญ่ตัวนี้ก็คือเด่นเจ็ดล่องสาม
แมน
นะหัวเนาะ
แมน
ส่วนถ้าเด่นตามสูตรคำนวณก็คือเด่นสอง
แมน
นะครับมานี่เด่นสองมามีหลักสิบบาทนี่หลักสิบที่เป็นสูตรคำนวณออกมา
นี่มันส้นส้นกันเลย
กามาชนอยู่นี่สองสามศูนย์
ส้นทั้งสูตรไง
โอ
ทั้งสูตร้
ตัวนี้ก็ชน
แมน
สองก็ชนตัวนี้
ลองมาส้น
นะครับ
สูตรคำนวณ
โอ้ผู้ใดเทศอย่างนอกบาทนี้เนาะ <laughs> เอาให้ว่าหลักสิบบนนี่ เด็ดครับเด็ด หลักสิบบนล่างนี่เด็ด
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งสอง
ถ้าวิ่งคือวิ่งสอง
แมน
งวดนี้ถ้าวิ่งคือวิ่งสอง
เพราะว่ามันส้นหลายหลายนั่นเด้
ครับ
เนี่ยถ้ามันส้นกันยังสี่แทบจะบ่พลาดคือกันนะคือเก่างวดเมื่อกี้ล่ะมันส้นหกมันก็ไม่ดีแต่มันลงไปล่าง มันบด
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ระวังเลขสองเด่นมาก
เลขสองมามาแห้งวัน
ครับ ครับ นะครับ เลขสองมาแห้งอยู่นี่กับเก้าศูนย์สองนะครับสูตรนี้เบิ่งว่ามันสีมาซ้ำบองวดวงหนึ่งมาหกสอง
งาน ถ้าศูนย์มากเลยศูนย์สองแล้วล้น
ครับถ้ามากกับศูนย์สองเลย
ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ครับ สูตรนี้ศูนย์เจ็ดกับเข่าดีขึ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ระวังเด่นสองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้
งานนี่มาเบิ่งจับหลัก
นะครับ เด่นสองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ เอานี่คือในส่วนของสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์บ้านนี่เลขล็อกอ่ากำลังวันนะครับ นี่คือชุดใหญ่
แม่น
ครับ ชุดใหญ่งวดที่แล้วสามศูนย์กับหกสองออกตรงตรงๆ
อืมแล้วมันก็ส้นกันอีกเรื่องตัวนั้น
ส้นป่ะครับ
ส้น
โอ้ มีอยู่ในนี่พร้อม
แมนศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองก็มี
ศูนย์เจ็ดก็มาส้นอีก
ศูนย์เจ็ดก็มี
บ่แต่บ่ได้วง
ครับ
ศูนย์เจ็ดบ่ได้วง เพราะว่ามันมัน เดี๋ยว รอบหน้าให้คัด นั่นก็นี่
รอบโค้งสุดท้าย เดี๋ยวจะคัดตัวเด่นออกมา
รอบก็ คันตัวเด่นออกมาคือเก่า
นะครับ แต่ตอนนี้ก็วงให้แล้วล่ะตัวเด่นอ่าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว
คือว่าอยู่ในนี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ที่วตัวที่วงนี่วะพ่อ
แมนตัวที่วงนี่ต้องมาตัวหนึ่งให้ได้
โอ้เน้นไปที่บนนะครับ เน้นไปที่บน
ส่วนมากจะเน้นบนนะ
ครับ ตัวนี้เป็นเลขล็อกประจำวัน เป็นสูตรเป็นล็อกเลขบนนะครับสองตัวบน ตรงตรงพร้อม
ส่วนมากจะบ่ค่อยกลับบน
ครับ บนนี่จะบ่ค่อยกลับเลย
ตรงอย่างเดียว
น้อยมาก ๆ ที่จะออกตัวกลับนะครับก็คือตรงตรงอย่างเดียว
แต่เฮาสิหาหลักมาจับได้บ่เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเลขหลายสุด
ครับ อืม
ผมก็พยายามคือกัน อยากให้มันได้หน่อยสุดลงให้ได้ FC <laughs> ให้ได้ซื้อหน่อยลงที่สุด
ครับ
ว่าแต่ก็คิดค้นคือกันอยู่เดี๋ยวนั้นกำลังคิดค้นเฮาคงก็เกิดเนาะเกิดได้ปีกว่าๆบ่
ครับ อืม
เกือบสองปีแล้วล่ะเนาะ
ครับ
แต่นั่นมาเนี่ยเกิดมาเนี่ยไปสองปีแล้วล่ะ แต่กำลังคิดค้นอยู่
ครับ
เสียมันหน่อยกว่านี้ว่าแต่สิบ่ทิมสูตรนี้เพราะว่ามัน มันจังไดก็
มันแม่นอยู่หานาทิมบ่ได้
มันทิมบ่ได้ เพราะว่า
มัน
มันจังไดก็ทิมบ่ได้
ทิ้งบ่ได้เลยนะครับ ล็อกชุดใหญ่นี่
ทั้งหมดมีจักโตมีจักนี่
ถ้าเฮา
ล็อกหมดล็อก
เจ็ดห้าสามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าในนี้มีสี่สิบตัวนี้มีสี่สิบตัว
สี่สิบตัว เออมีสี่สิบตัว
นะครับ
เพราะว่าเขาเอาเต็มเลยถ้าเขาตัด ตัดจังสิบเอ็ดจังสี่สอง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 จังสี่เขาตัดออก มันจะลดลงไปเรื่อยๆจังสี่นะ
อันนี้ก็ชุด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 เต็มกำลังวัน
เออ อันนี้
ไม่ได้ตัดออกสักตัว
เออบ่ได้ตัดบาดนี้เขาเอาทั้งอื่นมาตัดออก
ครับเขาหาเอาสูตรคำนวณเลขเด่นเลขหยังมาตัดเอา
เออเลขเลข
มาจับเอา
ตัวเลขดับ ตัวใดมันดับเขาก็มาเบิ่งอยู่ในนี่เขาก็
ครับ
มันก็เลขนั่น
จังไดก็เร่งไว้ดีๆเด้อนี่สูตรคำนวณนี่มันเข้าตอนนั้นสามตัวแตกออกตรงนี้ 906 จากนั้นมันขยับเมื่อออกอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่น
ครับล่องเบิงนะครับว่า 07 นี่สิเป็นจังได
สองสูตรนี่โอ้แทบจีบ่นั่นน่ะ
ถ้าสิว่าพลาดเลย
แทบจีบ่พลาดก็ว่าแต่เขาก็มาเบิ่งสองสูตรเนี่ยก็มาเบิ่งใส่กลุ่มใหญ่คือจังนี่ล่ะ
ครับ
นี่ก็มาเบิ่งใส่กลุ่มใหญ่หกสองมันมีบ่ในกลุ่มใหญ่มันก็มีคือเก่า
ครับ
ในสูตรสูตรมัน เนี่ยหกสอง เนี่ยหกสองมันก็มีเขาก็มาเบิ่งใส่กลุ่มนี้
อืม
อ่า
ครับ
จังสี่เจ็ดสี่เก้ามาเบิ่งมันบ่มีนะ
ครับ
เขาก็บ่วง
ครับ
เขาตัวใดมันมีเขาก็วงไว้
ครับ
มันสิก้อมกันอยู่ดอกสองสูตรเนี่ยมันสิก้อมกันอยู่ตลอด
แต่ว่าตอนนี้คือ 07 ก็มี 02 ก็มีครับแต่พอเซนเฮียววงที่
เออเนี่ยมันก้อมกันลักษณะนี้
02 นะครับ วงที่ 02 เอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับ
เออ
ผมสอบ
ก็ศูนย์สองนี่ก็สิวงคือมันเด่น
ครับ
เจ็ดก็เด่นเด่นสูตรใหญ่นี่เจ็ด
ครับ
เนี่ย สูตรใหญ่นี่เด่นเจ็ด
ครับ
รองสาม
อืม เดี๋ยวคงสุดท้ายสิคัด เน้นๆ ออกมาอีกคือเก่า
เออโค้งสุดท้ายต้องเหลือหกตัวคือเก่า
ครับผม เอา
สิให้เหลือหกตัวคือเก่าอืม
กาสิสักประมาณก่อนให้ออกสักประมาณสองสามหมื่นนะพอเนาะ
เอาวันที่สามสิบรถ
ประมาณนั้นปะ สามสิบรถบอก
แม่นนัดกันรถเพราะว่าผมก็จินั่นวันที่สามสิบ
สามสิบเลยบอกว่า
แม่น
จังไดเนาะวันนี้วันที่สามสิบเนาะ
ถ้าบ่ว่างก็วันที่
วันที่สามสิบดิ
ยี่สิบเก้า ย้อนมา
เอายี่สิบเก้าซะไปพ่อ
เออ
ยี่สิบเก้าเนาะ
แม่น
ให้อัน FC เพิ่นหาซื้อให้
ครับ แล้วก็จัดตารางเจากของนํ
อืม
พอมัน
เออ ไปเหมาะ
มันมันวันที่สามสิบสามสิบสามเอ็ดนี่มีมีคิว
อืม
มีคิวอยู่แถวๆ
ครับมีมีคิว
เอาฝากไว้น้ำแน่นี่นะฝาก
เอ้ามี
ฝากฝากสุดใหม่
เอาพอสนเที่ยวมีฝากเพิ่มเติม
อืม ฝากฝากเขาผู้มักกะค่อยว่ากันเขาบ่มักกะพัน
ครับ
มันมาสดสดร้อนร้อนๆก็อยากเทื่อมันเข้านี่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นส่งมาให้มันเข้าอีหลี้
โอ เพิ่นส่งมาให้
แม่น
เอา
เนี่ย <coughs> เลขหลักสิบเพิ่นให้สี่ให้หกให้สาม
ครับ
แต่มัน มันมาส้นอยู่นี่แค่ตัวเดียว แต่สุสาม
อืม ครับ
มีแค่สาม
งวดนึงนี่เพิ่นให้มาชุดนี้
หลักสิบ
มันออกหาสามศูนย์ตรงๆเลยตัวนั้น
เอองวดเมื่อกี้กี้นี่เพราะว่าบ่ลองนี่ย่านมันบ่เข้า
ครับ ก็เลยบ่ลอง
เพราะเออบ่บ่ลง
โอ้ก็เลยบ่ลงย่านบ่เข้า
เอ อย่านบ่เข้าว่าแต่งวดนี้ให้ลงให้พี่น้องเฮาลองเบิ่ง
ให้เอาไปพิจารณา
เอาไปพิจารณาก็อย่าไปซื้อหลายซื้ออย่างละห้าบาทสิบบาทเฮาก็
นะครับ มีสี่สามสามถูกป่ะพ่อ
แม่น
สี่สามสี่
แม่น
เก้าสามหนึ่งเอ้ยเก้าสามสามคือเก้าสามหนึ่งหนึ่ง
อ่า เก้าสามสาม
เก้าสามสามแล้วก็เก้าสามสี่
เลขสองสุดหัวเต็มก็มันสิหลาย คือว่ามันสี่หลัก
หลักร้อย
หลักร้อยเนี่ย
ก็เลขสองหางกันล่ะก็คือสามสามกับสามสี่นะพอเนาะ
มัน เออ แมน
อืม
นะครับสามสามกับสามสี่
อืม
สามสามกับสามสี่เอา
เอา
อันนี้เอา
ที่กลับกับสี่ตัว
เอาเก่ามาใส่ติ
ครับ
เออมันเลยเป็นสี่หาง
ครับ โอเค จังใดก็ลองไปพิจารณางวดว่าขันสามตัวแตกงวดนี้สิเป็นจังใด
นี่เพิ่นให้นี่
ครับ
บนล่าง เลขหลักสิบเพิ่นให้ก็เลยเขียนไว้เมื่อนั้นเพิ่นเป็นอาจารย์ เพิ่นอยากอยากบอกญาติโยมถ้ามันถือก็พอได้บุญแน่
ครับ ครับ
ว่าซั่นเพิ่นเลยส่งมาให้ก็เลยจดไว้
อืม ครับ
เพิ่นก็โทรมาอย่างดี เพิ่นก็อยากอยากแบ่งบุญมาซั่นเพิ่นว่า
ครับแบ่งบุญติพระเพิ่นเป็นพระอาจารย์
งานเป็นพระอาจารย์
ครับ อืม
แต่บ่อยากออก
เอาโอ้เสียงดังมากคักขนาดอันเคียงจักแม่นเคียงตัดไม้คือเคียงตัดหญ้านะครับเนาะ
ตัดหญ้าตัว
สิมันเครื่องเลยไหม
ครับ
เคียงได้ไหมล่ะมันดังปานนี้
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังใดก็รอติดตามโค้งสุดท้ายนะครับมือนี้ก็เอาโค้งแรกเอาชุดเต็มไปพิจารณาสกอน
เออเอาสุดเต็มไปเลือกไว้
ครับผมวันที่ยี่บเก้าเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผมอะขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลาย ๆ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ